ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกเลยของปีนี้นะคะ ด้วยความที่เป็นคลิปแรกใช่ปะ เราก็จะมาเปย์ตัวเองกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะหนูมีงบให้ตัวเอง หนึ่งหมื่น บาท เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรไปกันบ้าง และจะเกินงบหรือไม่เกินงบนะ เดี๋ยวมาดูกัน ไปค่ะ ตอนนี้นะคะหนูอยู่ที่ SOS สาขา Terminal ยี่สิบเอ็ด พระรามสามนะคะ จะบอกว่าเขาเพิ่งเปิดใหม่เลย แล้วก็จริงๆวันนี้หนูตั้งใจมา shopping แหละ แต่มาทำคอนเทนต์สักหน่อย สักหนึ่งกลุ่มกรุบกริบกรุบกริบนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรไปบ้าง แต่บอกเลยว่าแบบเฮ้ยที่นี่แบบเสื้อผ้าเยอะมากอะทุกคนดูดิ คือแบบมีหมดเลยนะ มีทุกสไตล์เลย
I was so high, but remember it. I know
คือหนูมีเล็งๆชุดนี้ไว้อะเนี่ย เอาไว้ใส่ที่ทะลงทะเลได้นะ เป็นเดรสแบบนี้ คือแบบน่ารักมากทุกคน หนูจะให้ดู เนี่ยของ นี่หรอ อันนี้ก็น่ารักอ่ะเฮ้ยสูทก็น่าสนใจนะ สีเจ็บมาก สีนี้ก็มีนะ เลิศปะ ทะลงทะเล อู้เฮ้ยแต่เราสนใจแบรนด์นี้ น่าสนใจเนาะ ดูดิ ใส่ไงวะ อ๋อมีแขนตรงนี้ เออเฮ้ยแบรนด์นี้ก็คือถ้าใครจะแบบเพื่อนเจ้าสาวต่างๆ ก็คือได้เลยนะ ดูดิ น่าจะชื่อแบรนด์นี้นะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ดูดิ มีแบบเป็นเฉดสีให้เลือกเลยอะ มีทั้งแบบนูดแดง แต่เท่าที่ดูมากางเกงอันนี้คือ cutting ดีมากนะทุกคน ผ้าดีมาก แบรนด์อะไรสักอย่าง คอน คอง อะไรไม่รู้อะ นี่เดี๋ยวจะทาบให้ดู คือแบบน่ารักมากเลยอะ แล้วผ้าดีมาก แบรนด์นี้นะคะ ก็จะเป็นแบบลายดอก เป็นเดรสน่ารัก แบรนด์นี้ก็น่ารักนะคะทุกคนนี่ คือแบบหนูชอบสูทเขาอะ เนี่ยดูดิ เป็นสีสำหรับคนที่มีผิวขาวอมเหลือง เนี่ยได้หมดเลย cutting ดีมากด้วยนะ ตอนนี้ปวดหัวมากทุกคน คือแบบไม่รู้จะเลือกอันไหนอะ คือมันสวยๆทั้งนั้นเลยอะ สวยไปหมดเลยอะ ทุกคนแบรนด์นี้ก็ดีนะ แบบเพื่อนเจ้าสาวต่างๆ นี่เดี๋ยวจะให้ดู คือแบบสวยดีอะ ทุกคนจะบอกว่ากระเป๋าเขาก็มีนะ อันนี้ทุกคนว่าไง สวยปะ ซูมเข้าไปสิคะ รองเท้าต่างๆ มากเลยอ่ะอันนี้คือแบบ เดี๋ยวเราจะเอาไปลอง นี่ทุกคน คือแบบน่ารักมากๆอ่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวหนูขอตัวไปเลือกชุดก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าแบบเราจะได้ชุดไหนไปบ้างนะคะ เดี๋ยวกลับไปแกะกล่องที่บ้านกันครับ
โอเคค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ แล้วก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้ดูนะคะว่าเราได้อะไรมากันบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือ นี่เลยค่ะทุกคน เป็นคาร์ดิแกนนะคะของแบรนด์มี่ลดีนะคะเสื้อผ้าเขาดีมาก cutting ดี แล้วก็ที่สำคัญคือชอบสีอะสีคือสวยมากๆ นี่ทุกคนจะให้ดู เห็นปะ คือแบบใส่ออกมาแล้วน่ารักมาก มันดีมาก แล้วก็คิดว่าน่าจะใส่ได้บ่อยๆด้วยนะคะ นี่ คาร์ดิแกนตัวนี้นะคะ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะทุกคน จะให้ดูกระดุมใกล้ๆนะคะ ก็คือน่ารักมากๆ ไปค่ะ ต่อไปเป็น นี่เลยเป็นเดรสนะคะ เร็วๆนี้นะคะ หนูจะไปทะเลซึ่งก็พอดีพอดีกับชุดนี้เลยค่ะ แบรนด์ มินิเอ็ม นะคะ เป็นเดรสแบบนี้ นี่น่ารักมาก นี่ค่ะทุกคน มันเป็นแบบว่าเป็นเดรสยาวนะคะ แล้วผ้าเป็นแบบนี้ค่ะ คือผ้าเขามีแบบ ซับในมีอะไรให้นะ หนูรู้สึกว่าถ้าเราจะใส่พวกชุดที่มันแบบเป็นสีขาวสีอ่อนอ่ะ ก็ให้เราไปลองที่ร้านนะ แล้วลองดูว่ามันบางมากไหมนะ เพราะบางทีแบบมันบางเกินอ่ะ แล้วมันก็เห็นข้างในมันก็จะดูโป๊นะจ๊ะ และสิ่งที่ชอบก็คือแบบ เขาจ้ำตรงนี้ให้อ่ะ ทำให้เวลาที่เราใส่เนี่ย มันจะไม่โป๊นะทุกคน เออ มันจะเก็บตรงนี้ให้นะคะ แล้วตัวนี้นะคะราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท รองเท้ากันบ้างดีกว่านะคะ นั่นก็คือ ลาเลิฟค่ะ จะบอกว่าแบบน่ารักมากๆอ่ะทุกคนแบรนด์นี้นะ หนูไปลองมาแล้วแบบ เลิศเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอานี้ก็คือแบบใส่ขึ้นเท้ามาแล้วแบบว่าสวยมากๆ และที่สำคัญก็คือส้นมันไม่ได้แบบว่าสูงจนเกินไป และมีตรงนี้ค่ะ คือใส่ไปแล้วมันนุ่มเท้ามากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีดีเทลตรงนี้นะคะ ใส่มาแล้วเก๋มากๆ รองเท้าคู่นี้นะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และอย่างต่อไปนะคะ นั่นก็คือแบรนด์นี้เลย หนูไม่แน่ใจนะว่าเขาอ่านว่าอะไร แต่คิดว่าน่าจะนะ น่าจะอ่านว่า a half จะบอกว่าแบบหนูมีเสื้อผ้าของเขาหลายตัวมาก แบรนด์เขาจะเป็นแบบมีความเก๋ มีความสวย แล้วก็มีความแบบชิคๆเป็นแบบแฟชั่นได้นะคะ ก็บอกไม่ถูก แต่แบบรู้สึกว่าชอบแบรนด์นี้มากๆนะคะ และวันนี้ดิฉันก็ได้กางเกงมาค่ะ นี่ เก๋มากทุกคน มันใส่ได้หลา แบบนะ ใส่เป็นเอวสูงมากๆ แบบนี้ก็ได้ หรือจะใส่แบบพับลงมาแบบนี้ก็ได้นะคะ มันจะมี detail ตรงนี้ก็คือแบบน่ารักมากๆ มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบใส่แล้วดูตัวสูง ดูขายาวนะคะ เนี่ย มันพับลงมาแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่ง cutting ของเขาก็คือดีมากทุกคน ดูดีมาก มีกระเป๋าให้ด้วยนะคะ แต่เท่าที่หนูไปลองอ่ะ เหมือนเขาจะมีหลายสีนะ ที่หนูชอบเลยเป็นสีขาว แต่สีขาวมันบางมาก เห็นกกนเลย หนูก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออ เอาสีนี้แล้วกัน แล้วก็พนักงานก็บอกว่าแบบสีนี้สวยนะคะ สามารถ match ได้กับหลายๆลุคหลายๆตัว สำหรับตัวนี้นะคะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ซึ่งหนูรู้สึกว่าถ้าเราแบบลงทุนกับกางเกงที่ cutting ดีๆ เนื้อผ้าดีๆ มันก็คุ้ม เพราะว่าเสื้อเราสามารถซื้อถูกๆได้ แต่กางเกงอะแบบให้ลงทุนไปเลย เพราะว่ามันสามารถใส่ได้นานนะคะ และถ้าแบบเนื้อผ้าดีๆอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ลุคเราแบบดูดีขึ้นด้วยนะคะ นี่ตัวนี้จ้า ต่อไปนะคะ บอกเลยว่าอันนี้คือสนองนี้จ้า เป็นของแบรนด์ Curve นะคะ ไม่รู้อ่านชื่อถูกไหมนะ คือแบบ มันเป็นเกาะอกที่เหมือนกับคอเซ็ตนะคะ มี detail ตรงนี้ทุกคน ดูดิ และด้านหลังนะคะ เป็นซิปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู detail นะ นี่นะคะ หนูใส่ไซส์ เอ็กซ์ เอส นะ นี่ค่ะทุกคนแบรนด์เขา แล้วก็ด้านหน้ามีเสริมฟองน้ำให้แบบนี้นะคะ นี่ คือใส่ออกมาแล้วแบบมันสวยมาก ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าใครมีรูปร่างเหมือนหนูนะ เป็นคนที่แบบข้างบนอ่ะดูตัน เช่นว่าคอไม่ได้ดูยาว แล้วก็มีเนื้อบริเวณตรงนี้นะคะ ต้องพยายามหาเสื้อผ้าที่แบบเปิดบริเวณนี้ หรือว่าเป็นเกาะอกหรือปาดไหล่นะคะ ก็จะทำให้หุ่นดูเพรียวดูแบบดูผอมได้นะคะ พยายามหลีกเลี่ยงเสื้อคอเต่า เสื้อที่แบบมี detail อะไรตรงนี้เยอะๆอ่ะ มันจะทำให้ยิ่งดูอ้วนดูตันนะคะ เพราะฉะนั้นแบบเสื้ออะไรแบบนี้ก็คือแบบเราเอาอยู่จ้า ราคาตัวนี้นะคะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ โอเคค่ะ และอย่างต่อไปนะคะ สิ่งที่แบบขาดไม่ได้เลยก็คือ สำหรับคนที่ชอบแต่งตัวแบบวับแวมแวมหนูได้เป็นอันนี้มานะคะ เป็นของสนิมสร้อยนะ แบรนด์นี้ไม่เคยใช้เหมือนกันนะ ว่ามันแบบจะดีหรือเปล่า แต่ว่าเห็นแบบไปลองจับๆดูแล้ว แล้วแบบดูว่ามันน่าจะโอเคนะคะ มันเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน จะบอกว่าเขามีหลายสีให้เลือกเลยนะคะ หนูได้เป็นแบบนี้มานะคะ เป็นสีแบบสี light นะคะ ก็คือแบบเท่ากับสีผิวอะไรแบบแต่อันนี้ไม่รู้นะว่ากาวเขาเป็นยังไงใช้ได้ดีแค่ไหนยังไงนะ ถ้ารูปทรงเนี่ยรู้สึกว่าโอเคผ่านค่ะ สำหรับสาวๆที่แบบแต่งตัวหรือแบบบิกินงบิกินี่อะไรเงี้ยก็ควรจะมีค่ะ นั่นก็คือนี่ที่แปะจุกนะคะ อันนี้ของบีวานิลานะคะ แต่อันนี้ก็คือเก๋นะเขาให้กระเป๋ามาแล้วก็แบบมีซิปแบบเนี้ยก็คือสะดวกนะ เวลาที่เราจะเก็บ เวลาที่เราจะใช้อะไรอย่างเงี้ย ของหนูได้เป็นสีนี้มานะคะ อันเนี้ยมันจะเป็นแบบสุญญากาศค่ะทุกคน เขาบอกว่าคือมันจะมีสองแบบเป็นแบบกาวกับแบบสุญญากาศ ถ้าสมมุติว่าใช้แบบกาวเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะระคายเคืองได้นะคะ เขาก็เลยบอกว่างั้นลองแบบสุญญากาศไหม ซึ่งสุญญากาศหนูก็ยังไม่เคยลองนะคะ ก็เลยซื้อมาลองดูนะ เนื้อสัมผัสมันจะแบบ ด้านๆนิดนึงนะคะ แต่มันจะไม่มีกาวอ่ะทุกคน มันก็ป้องกันการแพ้ได้นะ พอแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งจับดูแล้วมันไม่มีกาวเลยจริงทุกคน แต่ว่าเขาทำตรงนี้ให้ผิวมันเรียบมันเนียนนะคะ นะคะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ อันนี้ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นของที่เราไป shopping กันมาในวันนี้ค่ะ มีใครชอบตัวไหน หรือว่ามีใครอยากป้ายยาแบรนด์ไหนให้หนูก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะคะ และสำหรับปีนี้นะคะ หนูก็ตั้งใจจะทำคอนเทนต์ให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็พยายามจะลงคลิปบ่อยๆนะทุกคน มีใครอยากดูคอนเทนต์แบบไหนยังไงก็บอกกันเข้ามาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย Happy New Year ค่ะ
Babe, slide on me, babe. I wanna make you feel good. Twerk for me, babe, twerk for me, babe. Play a record real smooth. Yeah.